เว้าหลายนะว่าเราให้ร้อยแปดงวดครับ
อื
เขานี่มาร้อยร้อยแปดงวดแล้วพี่น้อง
ม ค่ะ
เป็นพ่ออาจารย์
แม่นเราสิให้สูตรอาจารย์อยู่อาจารย์บ่เอา
เออ
นาคะนาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิณบังเกิดเปิดโชคเปิดราภเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเจ้าแหวนเงินทองนะมามีมาที่
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
เอาหมู่ผมนี่ หมู่มาพ่อยานกล้อง
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ
ปูตื่นกล่องปูตื่นกล่อง
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านมื้อนี้ค่ะ จังหวัดดีอาจารย์โอเพิ่นมาเยี่ยม
ตู้ประเทศในเมืองครับ
ลานพญานาคนาคเทวีเนาะค่ะเนาะลานธรรมนาคเทวี
เอาตกเรามาปู
เพิ่นกะสีมาเฮ็ดขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
ปูไป
เป็นกำลังใจให้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ที่เอาแบบสดๆว่าซั่น มามาผู้ใดมากอะ ถือทุกคนอยู่เด้มามามาเอาเลขอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นอาจารย์โอมนำกันเนาะ
มือนี้นี่มีโอกาสครับ
ค่ะ
มือนี้ได้มีโอกาสมาล้านถ้ำ
เนาะมาบังเอิญเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เบิกทรัพย์ครับบังเอิญครับวันนี้พอดีวันนี้พาเจ๊แจ๋มา ทำธุระที่อุดร
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยได้มา ก็เลยมา หาเบิกทรัพย์โดยบังเอิญแล้วก็บ่ฮู้ครับว่าองค์ปู่เพิ่นมาครับ
เออองค์ปู่มาเมื่อวานจ้ะ
ปกตินี่อาจารย์ก็บ่ค่อยได้ออก มาทางอุดรโดนเลยเด้ครับที่บ่ได้ลงช่องเพราะว่าบ่ได้มาบ่ได้มีเหตุต้องมาครับ
บ่ได้มา
มื้อนี้มีเหตุต้องมา
อื ม
พ่อมาแล้วก็เลย มากราบปู่ปู่เลยว่าเฮ็ดน้ำมนต์ให้แหน่ว่าซั่น
ปู่ว่าเฮ็ดน้ำมนต์
แม่นเฮ็ดน้ำมนต์ให้แหน่ว่าซั่น
อืม
เฮ็ดน้ำมนต์เอาอีหยังล่ะก็เลยว่าจังซี่ปู่สิเอาโชคให้ว่าซั่น
โอ้อาจารย์มาประเดิมเลยดินี่ว่าคันมีไผมาเอาเลขอยู่แต่ปู่มาเนาะ
อันบ่ทันได้บวงแม่นบ่ครับ
บ่แล้วคันเฮ็ดหยังอยู่เฮาก็มาแหม
เอาคือสิปู่ก็สิให้โชคก่อนบัดนี้
เอาว่าแน่เนาะ
ให้ก่อนบวงสรวง
นะครับ ให้ก้อนบวงแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
แม่น
ปู่แล้วก็ว่าจังซั่นล่ะ
บ่ทันมีเงินบวงสรวงอยู่แล้วเพิ่นสิเอาอันดาราใหญ่มาพุ่นเนาะมันก็
นะครับ ปู่แล้วปู่แล้วสิให้ มือนี่นี่สิเอาเทียนนี่นะครับนี่เทียนเพิ่นก็ฟันขึ้นมาเองครับนี่
ค่ะ เทียนอีหยังกันนั่นนี่
เป็นเทียน
เป็นเทียน
เทียนมงคลครับ
ครับผม
อืม เทียนนาเกี่ยว
เป็นเทียนหน้าเกี่ยวขึ้นมาเด้สิเอานี่ล่ะครับเฮ็ดน้ำมนต์
ค่ะ
นะครับ ผู้ใดอยากได้สามตัวเนี่ยครับ
อยากได้
อยาก
กด
อยู่ค่ะ
ได้อยู่ครับสามตัวครับผม
กดให้แน่เด้อพี่น้อง กดติดตามนะครับ
ค่ะ
นะครับกดติดตามช่องอาจารย์โอน้ำเลยเด้อครับ
ค่ะ
พอดีอาจารย์โอ นะครับ มามือนี้ก็เลย มาโอกาสเว้าไว้ว่าเว้าซื่อๆได้เว้ามานำทางกันละโอ้ยสิไปเอาโชคอยู่อุดรก่อน
อื
มาฝาก เอฟ ซี ว่าซั่นเว้าจังซี่ล่ะ
ม
มื้อวานนี่ไปพึ่งไปหนองคายพึ่งมาเด้ครับมื้อวานไปหนองคาย
อืม ค่ะ
ไปหาปู่อยู่ แม่น้ำโขงพ่อก็มา
อืม
เดี๋ยวบ่เว้าโดนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็สิรำคาญเนาะ
ค่ะ
ไปเข้าไป
เอา เอา เอาเลยครับ ไป
เอาเลยบ่ไปไปเอาพี่น้องไปหามุมเฮา
เดี๋ยวสวดมนต์จะหน่อยกันนะพี่น้องนะ นะโม ขอให้เวลาให้ก็ให้เสียนิลีกอย่าได้มาอยู่ข้างชิ่งผู้ขามีว่าจังไดในตอนปู่เอ้ย จักคูแล้วตาเหี้ยมทั้งสองคูนี่แล้วเป็นปถูปฏิไตบูชาแก้วยอดพุทธคุณแน่ทอนจักคูเพิ่นจังต่อสักขีปัญญาดีจังให้แตกแยกไปให้มันก่อนสมองกลจังเต็งให้ได้ใจเจ้าอยู่หุ่งเฮืองแน่ทอนสมนาสูตรสมนาโคดมสัมปันโนโอกาสะอามามะพันเตสาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์องค์ปูนาคราช <coughs> ปูศรีสุทโธแม่ยาศรีปทุมมานาวัง อ่าแห่งนี้แล้วก็เล่าเทพไทยเทวาทั้งหลายเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นาคพุทธอินท่ายุ่มมนาดเล่าเทพเทวาณพื้นธรณีมือนี้ลูกหลานที่ขอเปิดทรัพย์เมืองบาดาลไปสร้างบุญสร้างบารมีให้ เอฟ ซี ผู้ขาอ่าเป็นมี ผู้มีชื่อเสียงดังก้องในแดนสามโลกธาตุเปิดเงินแสนเงินล้านเขางานเขาบ้านเขาเมี่ยงนับตั้งแต่มือนี้วันนี้เป็นต้นไปอ่า บ่ได้ต่ำก็คนบ่ได้จนก็ใครณมามีมาเงินทองหลั่งไหลมานะหาข้าพเจ้านาชาลิติเปิดเป็นสรณะเป็นเลขเป็นอักขระเลขยันสังยะยันตังณยันตังวิกึงคะเลณเปิดโมเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดให้ รู้เปิดให้เห็นเปิดให้ชัดเจนเปิดให้รู้แจ้งณบัดนี้ด้วยเถิน โอมนาคราชนาคนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิบูเชมิ อืม มาโคเสเตโรมหาจตราราชราหราชเตรานะนาราเชตาชนิตังธมิตาสทันตาวิกิตกิตาปริตังพนันตุสาธุสาธุสาธุสกเคกาเมจรูเปคิริสีครตเตจันทริเขวิมาเนทิเประเทจคาเมตารุวนาคาหาเนเคหาวัดภูมิหิเขเตภุมาแห่งมามหาราชินีมามะมามะยะขะยะยันตังขันตังวิกึงคะเลนะขะยะยันตังสันตังวิกึงคะเลนะบังเกิดเปิดทรัพย์นะบังเกิดเปิดโชคนะบังเกิดเปิดลาภเปิด บุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาราศีเปิดสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนทั้งหลายนะมามีมาชิแบงมาหาราชคาราชาราชดาคาราชดาชินีราคารโยโดเตเตสุวาราชเตตุมเหอนุราคันตุอโรนะขเยนะสุเขนะจะจารมาสุเตบรมาจตารหาเอโบบาดาราสุติโรบาราชเตโรมาจราหารายายันตังเอสคารยายันตังรัตเรบโรเบจตรหาราชตาราจาราหาราตาเรบโรเสเตสัตตะสัตตังอหาเชโตโรมาชเตโรมาสเตโรมายารามาดารามาชตาเออุอะมานามามาอะนามาอะดารายโดเตรุมังกรชเต เปิดวงเปิดทางเปิดอยากเปิดเปิดเผยน้ำโมพุทธายะ ลูกขออีกตัวหนึ่งเด้อปู่เด้อ สัตตรมายามาประมีเจเตโรมัสตารหาเจตระตระปิโยบรตระเจตระตระตระเจตระเจตนามาราคารา สันดารตริโรตริหุนุมันจตนะหังสรมจิตโตวรจิเตวรตจิเตจิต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 ตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะจิตตจิตตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะนะมะนะมะนะอากะอุนะมะหิยะหิตังปิยังมะมะนานะคันธปริตังภูธรรมังครังสติโร มานาคารังโยนุมสติวุรุตนะมะหุรุหาริยนันนะมะจโตสิเตโรมาระตระมะจตระบันดรยตตรยตรยโต เอมโบริตริหารันเจรุสิเตรุมานะจิตบริจิตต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 ังนะยันตัง นะยะสันตังสันตังวิจิงหริยตตระสรังสันตังวิจิงหริยตสันตังสันตังวิจิงหริ นยะสันตังสันตังสันตังวิจิงหริยตตระหังอุปจตระตระวิจตระบุริยตระยตระวิจตระปจัตโตเปการาจตรา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสามเจ็ดเหรอครับอาจารย์
ใช่
โอ้
สามกับเจ็ดอยู่นำกัน
อ่าสามกับเจ็ดอยู่น้ำกัน
อืม ครับผม
สามก็ได้เจ็ดก็ได้
ครับ
อาจารย์เขียนให้แน่ค่ะ
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
อาจารย์เขียนให้
สามก็ได้เจ็ดก็ได้
หนึ่งสามเจ็ดบอก เจ็ดหนึ่ง
สามก็ได้
อาจารย์
ข้างบน
เจ็ดก็ได้
ยกก็ได้
เลยจ้ะ
อาจารย์เขียนเจ็ดหนึ่งให้นำนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี สิเห็นแต่สามหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่ง
สามตัวได้อาจารย์เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
โอเคข้างล่างก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ข้างล่างก็ได้ข้างล่างนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งโอ้
นี่คือเลขเฮ็ด อ่า
ปู่เพิ่นบอกมาเฮ็ดเด้ครับบ่แม่นว่าอาจารย์อยากเฮ็ด
เขียน
โอ้ครับ
เด้
มาฮอดเพิ่นบอกเลยเนาะ
เพิ่นบอกมาเฮ็ดเด้
เฮ็ดเอาโชคอยู่นี่เลยแม่นบ่คะ
เพิ่นเพิ่นให้มาเอาโชคเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นว่าจั่งใดปู่เพิ่นมา
แม่น
แล้วเพิ่นว่ายังไงครับ
ปู่เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเอ้าองค์แล้วแล้วคือบ่ทันได้บวงพุ่นนะ
อืม
คือบ่เฮ็ดน้ำมนต์แหน่พุ่นน่ะ
อื
ครับ
มเพิ่นทวงเลย
โอ้
เพิ่นท้วงเลยก็เลยมาก็เลยมาบอกเบิกทรัพย์ว่าเบิกทรัพย์อันปู่แล้วบอกว่าเฮ็ดน้ำมนต์ว่าซั่น
อืม
ครับ
ร้อยวันพันปีก็บ่ได้มาหาปู่เลยครับ
โอ้นานแล้วนี่เนาะ
เออจังหวะมาเด้ล่ะมาเท่าใดถือเด้ล่ะ
มีผู้ใดเห็นอาจารย์ในช่องจำได้นะครับตั้งแต่สองสามปีที่แล้วพุ่นเด้พี่น้อง
สามปีครับผมช่องผม
แม่น
นะครับ
บ่ได้ลงอาจารย์
สามปีแล้วนะถามว่า
ครับ
กล้าได้ครับ ว่าบ่ได้ตัวได้พี่น้อง
อืม
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าผู้ใดเห็นอาจารย์นี่รวยตลอดเด้อ
ครับผม
นะครับปีนี้ขอ
สาธุ
สาธุ
ให้รวย
สถิติคืออาจารย์โออะไรนะ
อาจารย์โอห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้าน
เออตะกี้
อาจารย์
นะครับ
แตกสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
โอห้าสิบล้านนะครับ
แตกสามตัวกับหกตัวครับ
อ
อ่า
แตกหืกตัวนะ
ม ครับ
แตกหกตัวก็เคยตัวแตกพี่น้อง
เออ
อืม
ตอนนั้นอาจบอกว่า โอปอบอกว่า ไปดูหน้าพระให้หน่อยหน้าพระนั่นสามตัวขึ้นมาแดง มันเป็นข้างหน้าครับ แล้วก็อาจารย์บอกสามตัวข้างหลังอีกสามตัวหน้าและหลังแตกเป็นหกตัวพี่น้องเอ้ย
ครับ
อืม ครับผม
บ่อยากดังแล้วบัดนี้
อืม
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
เอาสมมติเอฟซีติดต่อทางไหนอาจารย์มองไม่เห็นน่ะ
สิดังอีกได้บัดนี้อืม
อันศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าสองห้าสามสองสี่เด้อพี่น้อง
อืมทักหาอาจารย์ได้
อย่าโทรมาหลายเด้อพี่น้องสายสิไหมชาร์จแบตบ่ทัน
โอ้
<laughs> ตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับอยู่สำนักเราตำหนักเรา
ตอนนี้ก็คือสีสั่งอ่าล้านถ้ำองค์ปู่พญานาคเพิ่งสร้างอ่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จไปแล้วนะครับสูงสี่เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็สร้างหลวงปู่ทวดเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับหลวงปู่ทวดสองเมตรเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับบัดนี้ก็สิสร้างองค์ปู่คณะนาคราชปู่นาคเราสีมาทั้งหมดเจ็ดสีเพิ่นว่าเด้
อืม
นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ใดไปขอนแก่นก็ไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีพอสังเวียน
ฮะ
พอสังเวียน
อืม ผู้ใดค่ะพ่อสันเวียน
อืมเอาลงไหนครับ
พอสังเวียนนี่เราเป็นอันพ่อของอาจารย์เองนี่แหละครับ
นี่
อาๆเป็นยังไงครับ
พ่อสังเวียน
เราเป็นเราเป็นสูตรคำนวณได้พี่น้อง
อืม
เราดัง เราเข่าสามงวด
อืม
อืม
ต่อกันได้ได้ล่าสุดนี่
ครับ
ก่อนหน้านั้นร้อยแปดงวดแม่นบ่
ก่อนหน้านั้นเราถือเราก็บ่อยาก
เออ
อืมคือบ่เอามาเฮ็ดปล่อยนะเนาะ
เดี๋ยวเราบอกว่าให้ไปเรียนอยู่ เรายอมยกแล้วเรายอมยกแล้ว
เราบอกให้ไปเรียนอยู่ครับแต่ว่าคนที่จะเรียนได้นี่ต้องเกิดวันอังวันวันศุกร์พันน่ะแล้วว่า
วันศุกร์โอ้ต้อง
อืม
แม่น
ต้องเป็นมีวันอีก
แม่นจังสีแม่น แต่ว่าเราหาให้นี่ห่วยบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้พี่น้อง
อื
อืม
ม
งวดนี้เราก็ให้มาแล้ว
ฮะ
ไปด่ะมี
ตัวไหนอาจารย์มีปะ
มีเด็กไป
มีอยู่
เดี๋ยว
เอา
ว่าจะจดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากัน
อ่ะจดจดเลยจะจำได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
จำได้
วันนี้มีทั้งขันน้ำมนต์ปูแล้วก็เลขพ่อสังเวียน
แมน
ร้อยแปดงวดนี้มันจริงไหมอาจารย์
จริงครับ
ของแท้เลยใช่ไหมนี่
ของแท้
โอ้
อันจักหมวดก็ค่ะสูตรนี่
สูตรนี้เข้ามาแล้วร้อยแปดงวดครับ
อ่าเป็น
อันนี้บ่ได้นับนะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าที่เขาติดต่อกันในสามงวดซ้อนเนี่ยเข้ามาแล้วครับ
ครับ
เป็น
เข้าสองตัวหรือสามตัวอาจารย์
ของของพ่อนี่ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเป็นสูตรคำนวณที่แบบว่ามันจะเป็นรอบมันเข่ามา
ครับ
เวลาเข่าเนี่ยคือบ่ต้องกลับแหม
โอ้
เลขสูตรของเราไม่ต้องกลับ
ครับ
ของพ่อสังเวียนบ่ต้องกลับ แต่ว่ามือนี้
อืม
อาจารย์
มีสอง
จับหลอกเห็นไหม
นะครับ
มีสองอย่างเนาะให้
เขียน
มีสองอย่าง
เลือกเอา
เออพอสังเวียนนะ
ว่ามันจะตรงกับขันน้ำมนต์เราไหมเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
ตรงไหมอาจารย์
อ่า มีอยู่ตรงตัวหนึ่ง
อืม
นี้พ่อสังเวียน
ที่ว่าแก ไอ สมัยก่อนได้ได้สูตรมาก็เลยเก่งมาตลอดอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
เคยไปท่ายอยู่ด้วยล่ะแกมัน
สูตรของเราคือเราไปเป็นทหาร
อืม
แล้วพระธุดงค์นี่ให้เพิ่นมา
ครับ
พระธุดงค์เป็นคนให้สูตร ตอนเราเป็นทหารได้เลย
ครับ
เราบอกว่าเอาไปเด้อเราก็เท่าแรกเราบ่อยากได้ วันนี้เราเราก็เริ่มแบบ มาอยู่บ้านเนาะ
ครับ
ก็เลยแบบมามาลองเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเล่นมันแล้วเข้าไหม
เออ
เข้าตลอดเข้าตลอดเลย
สายทหารในตัวนี้
แม่น ไอ้ งวดเมื่อกี้มันออกอีหยังเหรอ ศูนย์หกหรือหกศูนย์วะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หกล่าง
ศูนย์หก
ศูนย์หกล่างบ่
อืม
นี่เราให้ตัวนี้
ให้ศูนย์หก
แต่แล้วให้บน
แล้วเราให้บน
อืม
อันนี้เราให้
งวดนี้เหรอครับอาจารย์
งวดนี้แหละ
บ้า
ยังไม่ได้บอกใครได้นี่
เอ้าเหรอครับ
งวดนี้ได้แล้ว
เออเรา เล่าเขียนเราเล่ามาว่างไว้ให้อาจารย์
อ
อื
ม
มันืมีบินยุ่นบ่
ม
มีบินไทยไว้อยู่บ่ เออเดี๋ยวเสียให้เบิ่งเสียเบิ่งอยู่นี่เนี่ยจำได้แล้ว
อืม
ครับ
จ้ะ
ไหนดูหน่อยอาจารย์
อันนี้ของพ่อ
โอ้
พ่อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างได้ครับ
สังเวียน ตรงไหนเนาะอาจารย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง
เล่าเสีย
สามตัวสามตัวคือเป็นล่างครับ
อืมเป็นบนเนี่ย
สามตัวล่างสองตัวบน
อืม
เขียนผิด
เขียนผิดบ่
จำผิดบ่ครับ
เอ้า อาจารย์เขียนผิดแล้ว
แสดงว่า
บนที่นั่น
งวดเมื่อกี้มันออกบนหรือล่าง
ศูนย์หกนะออก
ศูนย์หก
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 ล่าง
ศูนย์หกล่าง
ล่าง
ตี
บนออกสามแปดแปด
สิจำบ่ได้บัดนี้
แสดงว่า แสดงว่าเขาสิจำบ่ได้ เอามาใส่นี่ก็ได้บ่ได้ยากพี่น้อง
อืม
เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้นะ
มันมันตัวเก่าเหรออาจารย์
แม่นมันเป็นตัวเก่า
โอ
สิบ่เป็นศูนย์เก้าซะว่าซั่น
้
เราว่าเด้นี่
อืม
อืม
เราว่าเราวิ่ง เราว่าเราวิ่งตัวนี้
ครับ
วิ่งหก
ค่ะสายวิ่งเนาะค่ะ
วิ่งหก
แม่น
มันจะมาตัวเก่า
บ่หนีแล้วว่า
พอสังเวียน
ครับ
แม่น เราว่ามันบ่หนีตัวเก่าดอก
อืม อันนี้ขันน้ำมนต์
อันนี้ขันน้ำมนต์ครับ
เอาคนคนละอย่างนะครับ
มันก็ตรงกันอยู่เด้เนาะ
อันนี้คือขันน้ำมนต์
ตรงกันสามตัวอยู่เด้เนาะ
เอาของพ่อสังเวียน
ตรงกันเจ็ดหนึ่ง
อืม
พอสังเวียนเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ขันน้ำมนต์ได้เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
พลาดร้อยแปดงวดเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยร้อยแปดงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อืมอาจารย์ทำไมไม่เรียนสูตรกับ พ่อสังเวียนด้วยครับ
เดี๋ยวแกจะให้สูตรอยู่
แกจะให้อยู่ครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าแก
เป็นพ่อของอาจารย์โอเนาะ
ครับ เป็นพ่อเป็นพ่อแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
แกจะให้อยู่ครับ
นะคะ
พออีหลีแหละครับ
พ่ออีหลี <laughs> อ๋อ แต่ว่าตรงกันคือเจ็ดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตรงกันเจ็ดหนึ่ง
ครับ อันนี้ของพ่อสังเวียน อันนี้เป็นเลข เลขลับเหรอครับ เลขล็อกหรือว่าเลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณสูตรครับ
อืม
ของพ่อของอาจารย์โอ
อันนี้สูตร บ่ได้ปล่อยหลายนะครับ อันนี้ก็คือบ่เว้าให้กันฟังซื่อๆนะพี่น้อง
ของเพิ่นจ้า
นะครับ อันนี้คือของพ่อสังเวียน
ครับ
นะครับงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เข้าเพิ่นเพิ่นแจกเงินอาจารย์อยู่
โอ
โอ้
เขาจนได้แจกเงิน
้
แม่น
แจกเงินอาจารย์อยู่ติพ่อก็ได้
แม่นได้ได้ได้อยู่ไปซื้อเนื้อย่างอยู่พี่น้อง
โอ้
เออ
<laughs> เอานี่เพิ่นว่า
เดี๋ยวสิตามฮอด
ครับ
เอามีเอฟซีนำมาอีกแล้วบ่นั่น
ขอนแก่นพุ่นน่ะ โอ้ เออสงสัย
อืมครับผม
สงสัยสิมีเอฟ ซี นำมา
เอฟ ซี มาแล้วครับทีนี้ เอาแคปไว้นะฮะแคปไว้
เก็บไว้
แคปไว้
เลย
เด้อค่ะ
เด้อผู้ใดทันเด้อพี่น้องเด้อ
แคปไว้นะครับผม
ครับผม
ทันกับทันนะครับ
อาจารย์จับจับนิ่งๆเด้อบาดนี้
เป็นแนวทาง
บ่ทันกับบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้พ่อสังเวียน